ฟ้องมา
ไล่ออกเลยเนี่ย
เออไล่คนไหนออกมึงชี้เลยกูไล่ออกเลยทำอะไรผิด
มันเชียร์บอลหมอนทอง
เออ
ขนาดไอ้สายมิตรยิงไม่เข้า
ตอนหมอนทองยิงเข้าทำไง
โอ้ดีใจเนี่ยถอดเสื้อเลย
อินเชียร์อะไร
ไอ้สายมิตร
เออมิตรแท้ใส่มิตรติดแหน่เห็นไหมเชียร์อะไรเมฆ
สายมิตรครับ
เอออยู่เป็นพี่โมเชียร์อะไร
สายมิตรค่ะ
เออนี่อันนี้แก๊งสายมิตรแล้วเขาดูกันแบบเราฟังได้ใช่ไหม
ดูคนละฝั่งกันค่ะ
แลกแบงค์20ให้หน่อยเร็วๆเอาเงินมาเดี๋ยวนี้
เจ๊บอกว่าถ้าสายมิตรชนะเจ๊จะพาไปเลี้ยงหมูกระทะ
ใครพูดกับมึง มึงไปกินกับหมอนทองมึงสิ
เฮ้ยเจ๊ผมเชียร์สายมิตร
เอาใครเชียร์สายมิตรนี่เอาไป ไป ไป
เนี่ยเชียร์หมอนทอง
ไอ้
ไอ้หมูเชียร์หมอนทอง
ไอ้หมูเชียร์หมอนทองตัดออก เออ เอาไปอีก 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 เออเอาไปเอาอีก
ไม่เจ๊เจ๊
นี่ เอามาอีก เอามาอีกบาทนึงบาทนึงจะไม่ครบเด็กตอกปลาไหลนี่มันไว้ใจได้จริงมึงอะไว้ใจไม่ได้เลย กูเข้าใจว่ามึงจะเชียร์สายมิตรทั้งร้านนะเนี่ย
อยากให้เจ๊ส่งทีมมิตรแท้ลงฟุตซอลอยู่นะ
โอ๊ยมึงเอาอะไรไปแขนเขายกปูนขามึงก่อนแล้วนะ
เชียร์หมอนทองสายมิตรสายมิตร
เอาใครชนะ ใครชนะ
ไม่ได้ดู